ถ้าใครอยากหมดหนี้ไปซื้อเพียว ไม่ได้โม้นะครับ เรื่องจริง
เพียว ยอมรับว่าดี
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ ผสานคุณประโยชน์ ทั้งบำรุงและป้องกันโรค ครบจบทุกปัญหาพืช สามารถใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด
โอ้โหให้ตายหาตัวหน้าแดด
จริงผมไม่ได้โกหกอ่ะ
ยาลาไม่ได้ผสมเลยฉีดเพียวล้วนๆ
มันงาม เขียวชอุ่มไม่มีโรคไม่มีภัย
ซื้อมาชุดหนึ่งนี่ผมใช้ได้ปีนึงนะ
บูยาวๆก็ไม่ได้แดกปุ๋ยเลย
พอฉีดปุ๊บมันจะเริ่มบานใช้ได้ตาปุ๋ยเขาใช้ได้มาก
3 วันก็เห็นแล้ว
แมลงก็ไม่ค่อยกวนนอนก็ไม่กวน
มันลดต้นทุนปุ๋ยได้เยอะ
ภูมิใจอ่ะแบบเราทำแล้วหัวมันใหญ่เราก็ดีใจอะเนาะ
ได้ผลดีลดต้นทุน
แตกหน่อดี รากเดินดี
ไม่ผิดหวังหรอกเพราะฉันก็ไม่เลิกใช้หรอกฉันก็ใช้ไปตลอดนี่แหละ
เพียวฉีดมันจะโตเร็วแล้วมันก็จะไม่ค่อยเน่า
ใช้เพียวแล้วมันได้ผลก็จะไปใช้ตัวอื่นทำไมล่ะตัวอื่นมันก็เปลืองด้วย
โปรโมชั่น ซื้อซุปเปอร์เพียว 2